Baby, pump it up, ooh, baby.
The X
Don't make it stop, no.
Code.
เธอสวย น่ารัก sexy แบบนี้ ส่งคำตอบทดสอบสายตาของคุณมาหรือยัง ว่า The X Code ของน้องอิ๋วนั่นคืออะไร ระหว่างกด 1 X Code คือ 34 24 33 หรือกด 2 X Code คือ 35 24 34 อย่าช้าเลยครับ เราไปฟังรหัสลับจากปากเธอกันเลย
อิ๋วค่ะ สัดส่วนนะคะ 35 24 34 ค่ะ
และนั่นก็คือ The X Code ของน้องอิ๋วเข้าไปเช็ครายชื่อได้เลยทาง Facebook alure fan Club 5 ท่านที่สายตาดีขั้นเทพ รับไปเลย Allure Magazine สัปดาห์หน้า ความสวย น่ารัก sexy ของใคร จะมาท้าทายสายตาและความซ่าของคุณ ติดตามกันได้ที่นี่ The X Code